สวัสดีทุกคนครับ ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ จากที่ทุกท่านได้ inbox มาหาผมเรื่องหมอ idadayak หรือว่าหมอเทวดา เรื่องอยากได้น้ำมัน อันนี้ผมยังไม่ confirm นะว่าสามารถหาได้หรือเปล่าสองก็คือว่าหมอเทวดาคนนี้รักษาคนหายจริงเหรอ ที่อินโดนีเซียนะครับคือถ้ารักษา หนึ่งร้อย คนจะหาย เก้าสิบแปด คนอีก สอง คนก็คือไม่หาย อันนี้ยืนยันครับหมอใช้วิธีอะไรในการรักษา ก็อย่างที่ทุกคนเห็นมีแค่น้ำมัน แล้วก็มือที่เขาใช้ดัดคนให้คนเนี่ยหายจากคนที่แขนคดแขนงอ แล้วก็คนที่พูดไม่ได้กลับกลายเป็นคนที่พูดได้โดยปกติ ถามว่าเขามีวิชามาจากไหนก็เป็นวิชาของบรรพบุรุษของเขา ถามว่าเขามีองค์ไหม ผมบอกได้นะว่าคนปกติไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ และหนึ่งเดียวในโลกนี้ที่สามารถทำได้ อาจจะมีอีกก็ได้ครับ แต่ผมไม่เคยเห็น ฉะนั้นผมการันตีและยืนยันตรงนี้ว่าเขาสามารถรักษาหายจริง แต่ที่หลายๆคนบอกว่าไม่เชื่อ ผมก็ไม่ได้จ้างให้ทุกคนเชื่อนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมเผยแพร่ไป เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าบนโลกใบนี้ยังมีสิ่งอัศจรรย์แบบนี้อยู่นะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ